อ่ะมาแล่ข้าวนี่นะครับรู้จักไหม พี่เอกชัยศรีวิชัย
รู้จักแล้ว
นำดนตรีลูกทุ่งนะครับศรีวิชัยโชว์นี่ตอนสมัยน้องยิงออมเศร้าๆเป็นนางเลหน้าเวทีใช่ไหม
เอาซาดเผ็ดปู
นะครับเปิดการแสดงรายได้สมทบทุนอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลศูนย์ยะลาครับ โดยนี้นะครับบรรยากาศที่เราเห็นหน้าเวทีนะครับเวทีคอนเสิร์ตของเอกชัยศรีวิชัยนี่ปิดวงไปนานแล้วมาเปิดวงใหม่นะบริเวณลานข้างลานชมจันทร์สุราษฎร์ธานีเป็นอย่างคึกคักครับมีแฟนเพลงทางรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มานั่ง ชมการแสดงอย่างเนืองแน่นนะครับหนึ่งในนั้นคือน้องสาวเกลนผู้ประกาศข่าวจาก NBT เท่ากับเราด้วยนะครับเล่นข่าวชาวใต้เป็นนังกว้าวอยู่หน้าเวทีการเดินสายครั้งนี้ใจชื่อตอนไหนครับ
ใช้ชื่อตอนว่าร้องข้ามเวลาค่ะนอกจากมีการแสดงโชว์ modern dance ที่ทันสมัยต่างจากการเต้นแบบห้างเครื่องในสมัยก่อนแล้วนั้น เขาก็เปิดโอกาสให้ศิลปินนักร้องรุ่นใหม่ค่ะ มีหลายคนนะ มีเบนจริยา มี MC2 มีบอเบิลซ้ำรอย มีออฟดอกฟามารวมแสดงกันด้วยค่ะถือว่าเป็นการส่งต่อให้ศิลปินรุ่นใหม่ได้สืบสานศิลปะเพลงลูกทุ่งรวมถึงเป็นการผลักดันวัฒนธรรมพื้นถิ่นภาคใต้ที่มีเอกลักษณ์ของเราเนี่ยให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่โดดเด่นและก็เป็นที่ยอมรับกันต่อไปค่ะ
ครับการเปิดคอนเสิร์ตครั้งนี้จะเดินสายทำการแสดง 15 วันนะครับในพื้นที่ภาคใต้สร้างรายได้หลังจากค่าใช้จ่ายทางเม็ดเนี่ยจะนำไปสมทบทุนซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์โรงพยาบาลศูนย์ยะลาใครที่อยากร่วมชมการแสดงสามารถติดตามคิวการแสดงได้ผ่านเฟซบุ๊กของเพจศรีวิชัยโชว์นะครับเราไปฟังเสียงของพี่เอกชัยกันเลยครับ
ค่ะ
วันนี้ยังมีเด็กกลุ่มรุ่นใหม่ๆที่เป็นนักร้องลูกทุ่งในภาคใต้หรือว่าเป็นนักร้องแนวเพื่อชีวิตหรือว่าเป็นวัยรุ่นอะไรต่างๆเนี่ย นั่นคือ เป็นสิ่งที่อยากจะทำให้คนดูได้ เหมือนเป็นการถ่ายโอนนะครับเหมือนเป็นการถ่ายโอนตัวที่สองมาก็คือ ทำโชว์ที่บนเวทีเราเลิกเต้นแบบหางเครื่อง แต่เราจะเต้นแบบ modern dance เป็นโชว์แบบ โชว์ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ขนนกอ่ะเป็นโชว์ contemp ในการเต้นอะไรเงี้ยทีนี้ผลประโยชน์ของการเล่นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ ทุกบาททุกสตางค์ที่หักค่าใช้จ่ายของรายจ่ายแต่ละวันแล้ว ก็จะถูกเก็บรวบรวมและนำไปซื้อเครื่องมือแพทย์ให้โรงพยาบาล ยะลาครับผม
ครับ
นั่นคือเป้าหมายทั้งหมดครับ
อืม
ขอบคุณพี่เอกชัยแทนคนใต้ด้วยนะครับนะก็ติดตามคิวคอนเสิร์ตกันได้นะที่เพจของศรีวิชัยโชว์นั่นเองครับ
ค่ะ